จากคำถามความรักจำนวนมากมายค่ะที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจเต็มรูปแบบของพวกเราค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะและนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์กลับมาแล้วนะคะแล้วก็ โอ้ย EP นี้พี่อ้อยเป็นไหมอ่ะ
ค่ะ
ขี้ประชดชื่อตอน
โอ้ ก็ต้องเคยเป็นบ้างนะคะคุณพี่
ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะแอบมีแบบสิ่งนี้เนาะ
ใช่ กระแนะกระแหนหรือแบบแซะแซะแซะสักนิดนึง สักนิดนึง
ไม่ยอมจบไม่ยอมลืม
ค่ะ
หรือผู้ชายสมัยนี้ ก็มีความแบบนี้กันเยอะนะพี่อ้อย
อ่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้อยู่ที่เพศละ
ไม่เกี่ยวกับเพศแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ เริ่มต้นกับน้องหลิงนะคะ
ค่ะ
น้องหลิงบอกว่าหนูคบกับผู้ชายคนหนึ่งหนูอายุ20เขาอายุ28อายุค่อนข้างต่างกันหนูรักพี่เขาทุกอย่างแต่พี่เขาดูมีปัญหากับทุกอย่างรอบตัวหนู
<laughs>
แค่เริ่มต้นพี่ก็ท้อแล้วน้องหลิง
เออ
เริ่มจากหนูอยู่กับเพื่อนที่มหาวิทยาลัยไปหอสมุดไปอ่านหนังสือกันพี่เขาก็ทักมาประชดหนูประมาณว่าอยากทำอะไรทำเลยนะเที่ยวให้สนุก
ค่ะ
แล้วหนูก็ถ่ายรูปยืนยันให้ดูนะว่ามาห้องสมุดจริงๆหรือแม้แต่มีกิจกรรมที่มหาวิทยาลัย
ค่ะ
เป็นเหมือนอีเวนท์ที่มีการจัดคอนเสิร์ตซึ่งก่อนจะไปหนูก็ขอแฟนแล้วเขาก็ให้ไปแต่พอไปแฟนก็จะประชดว่าอยู่กับเพื่อนดูมีความสุขนะเที่ยวให้สนุกอยากทำอะไรก็ทำเลยเดี๋ยวก่อนหนูอายุ20เขาอายุ28จริงหรือเปล่าเนี่ย ทั้งที่ตอนหนูอยู่กับพี่เขาหนูก็มีความสุขนะแต่คือพี่เขาดูมีปัญหากับทุกอย่างที่หนูทำมากเขาดูโอเคที่เวลาที่หนูอยู่กับเขาแต่ไม่โอเคเลยเวลาหนูอยู่กับเพื่อน
เออ
หนูเลยอยากมาขอวิธีแก้ปัญหานี้ค่ะคือหนูไม่เคยนอกใจหรือทำอะไรไม่ดีเลยแต่พี่เขาดูไม่โอเคกับการกระทำของหนูทุกๆอย่างทั้งที่หนูก็เป็นแบบนี้มานานแล้วตอนที่หนูไปจีบพี่เขาหนูเป็นคนไปจีบพี่เขาเอง
ค่ะ
หนูก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรก
อืม
แต่พอเป็นแฟนกันแล้วพี่เขากลับไม่โอเคอะไรเลย
ค่ะ
อายุไม่ได้เป็น
ไม่เกี่ยวเลยอะค่ะ
คำตอบจริงๆเนอะคนอายุ28แต่ทำไมดูไม่เข้าใจอะไรเลย
อันนี้เราคุยกันสองคนก่อนนะหลิง <laughs> พี่ว่ามันเป็นความน่ารำคาญบางอย่างเหมือนกันนะคือคนเรา ไม่โอเคกับอะไรก็ตามก็ได้นะก็คุยกันเตือนกันตรงๆอะแต่พี่รู้สึกว่าสมมติว่าแฟนไลน์มาตอนเราอยู่กับเพื่อนแล้วบอกว่า อยู่กับเพื่อนอะคงมีความสุขมากสินะอย่างเงี้ย พี่จะรำคาญมากเลยอะ แต่ในที่สุดพี่ก็เข้าใจว่าน้องน้องรักกันนะคะเพียงแต่แค่ว่าพี่ว่าเราต้องเปิดใจคุยกันจริงๆต่อให้หนู20เขา28แต่วันนี้น้องเห็นไหมคะว่าอายุของเขาไม่ได้ช่วยทำให้ทุกอย่างมันดูมีวุฒิภาวะมากขึ้นน่ะพี่พูดตรงๆเพราะฉะนั้นต้องคุยกันว่าพี่ หนูมีชีวิตที่ดีงามมาโดยตลอดก่อนเจอพี่แต่ละเริ่มต้นด้วยประโยคนี้ดูแรงใช่ไหมคะแค่จะบอกว่า พี่ไม่ไว้ใจหนูหรอว่าหนูก็เป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ และเรารักกันหนูก็แบ่งเวลาแต่ที่สุดแล้วสังคมของหนูก็ต้องมีเพื่อนเพราะฉะนั้นพี่ไม่รักหนูอย่างที่เชื่อใจหนูหรอว่าเฮ้ยหนูรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำการที่พี่ส่งข้อความมาแบบนี้โดยตลอดมันทำให้หนูมันเป็นเรื่องรบกวนใจอะรบกวนใจคืออะไรหนูก็อยากดูแลพี่อย่างเต็มที่แต่คนเราอยู่กับแฟนอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นด้วยเหมือนกันหนูยังไม่เคยส่งไปกระแนะกระแหนเลยว่าทำงานอย่างมีความสุขเชียวนะลืมหนูเลยหรือพี่เองก็ยังต้องมีสังคมมีคนในครอบครัวพี่มีเพื่อนหรือมีสังคมที่พี่ชื่นชอบในที่สุดแล้วต่อให้เรารักกันเราไม่ใช่โลกทั้งใบของกันและกันขนาดนั้นนะ เรารักกันเราก็ยังมีสังคมอื่นๆที่รู้ว่าเรามีความสุขกับการอยู่กับเพื่อนมีความสุขในการอยู่กับพ่อแม่แต่ไม่ใช่มีการเปรียบเทียบว่าอยู่กับเพื่อนมีความสุขสินะอยู่กับพี่คงไม่มีความสุขหรอก อย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าการประชดไม่ช่วยอะไรรังแต่จะทำให้รำคาญและมันรบกวนหัวใจเราควรพูดกันตรงๆแมนๆค่ะ ดีกว่า
ถ้าเกิดแบบหลิงอยู่ใกล้ๆพี่อยากถามจังเลยนะว่าพี่เขาอายุ28เขาทำอะไรอยู่
<chuckles>
คือเอาจริงๆนะคะคนอายุ28น่าจะมีงานมีการทำ
ใช่ ค่ะ
แล้วเป็นช่วงเวลาของการที่แบบเขาจะต้องแบบว่าตั้งอกตั้งใจในการที่จะแบบว่าทำชีวิตทำอนาคตข้างหน้าให้มันดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นเขาไม่น่าจะมีเวลามากกว่าเราอะในขณะที่ตัวหลิงเองอะถ้ายังเรียนหนังสืออยู่พี่ว่าการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยก็คงประมาณแถวๆนี้แหละ
ค่ะ
ใหม่แบบไปเรียน
อืม
ก็ไปดูหนังสือหรือว่าอาจจะมีกิจกรรมที่มหาลัยอะไรเงี้ยมันจะประมาณแถวๆนี้
ค่ะ
ซึ่งหลิงน่าจะเป็นคนที่แบบฟุ้งซ่านมากกว่าเขา
อืม
ด้วยซ้ำไปเนาะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรามีแฟนแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากใช้เวลากับแฟนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พี่เลยไม่ได้คิดว่าเมื่อกี้ที่พูดว่าอายุเท่าไหร่เนี่ย พี่เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องอายุ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของ อาชีพหรือหน้าที่การงานแต่มันเป็นเรื่องของนิสัย
อืม ค่ะ
แปลว่าพี่หนูกำลังคบกับคนที่มีนิสัยแบบนี้ค่ะ นิสัยจุกจิกนิสัยแบบว่าประชดประชันนิสัยแบบอะไรซึ่งโอ้มันเป็นอุปนิสัยที่อยู่ด้วยยากจริง
ค่ะ
และนี่พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าคบกันนานขนาดไหนแล้ว
อืม
หลิงหนูจะใช้ชีวิตกับคนแบบนี้ไปตลอดชีวิตได้จริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
หนูจะต้องแบบว่า ทำทุกอย่างเพื่อมีเวลาให้เขาตลอดเวลาเหรอสแตนบายรอเขา อยู่เป็นที่เป็นทางมากแล้วก็ไม่สามารถจะไปใช้ชีวิตอะไรของตัวเองได้เลยเหรอ หนูอายุ20ค่ะหลิงหนูยังมีแบบเวลาอีกเยอะมากในการใช้ชีวิตอะ
ค่ะ
ในการที่ต้องไปพบไปเจออะไรใดๆในโลกใบนี้ในการที่จะเรียนรู้มีประสบการณ์โอ้โหโลกหนูยังแบบอีกกว้างไกลมากเลย
อืม ค่ะ
ในขณะที่เขาพยายามจะบีบและจำกัดโลกของหนู
ใช่ๆ
ให้เหลือแค่เพียงตัวเขาเท่านั้นซึ่งพี่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์
ค่ะหนูต้องระวังอย่างหนึ่งด้วยนะคะความที่เขาพยายามจะเข้ามาทำให้ชีวิตหนูดูไม่ค่อยมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆหนูจะเริ่มไม่ชอบตัวเองตอนอยู่กับเขาเพราะหนูต้องพยายามทำอะไรก็ตามทีที่ต้องเอาใจเขาอยู่ตลอดเวลาต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้สิเขาถึงจะชอบและที่สุดระยะยาวเราไม่สามารถเป็นอย่างที่เขาอยากเห็นได้ตลอดเวลา จริงๆคนที่เรารักกันและเป็นความรักที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีคือต่างคนต่างยังเป็นตัวของตัวเองแค่มีความสุขในการอยู่ข้างๆกันบางทีมันคือแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหนูจะบอกว่าหนูจะต้องทำยังไงดีคะหนูจะต้องหาวิธีการแบบไหนวิธีการคือวันนี้ทบทวนตัวเองค่ะว่าการที่แฟนหนูเป็นคนที่ทำให้ความสุขของหนูค่อยๆหายไปทีละอย่างคุยกับเพื่อนก็ไม่ได้โดนกระแนะกระแหนใช้ชีวิตในวัยอายุ20แบบหนูก็ไม่ได้
ไปดูคอนเสิร์ตก็ไม่ได้
และ ทุกอย่างไม่ได้หมดเลยหนูโอเคจริงเหรอมีแฟนต้องอบอุ่นค่ะไม่ใช่อึดอัด การมีแฟนแปลว่าหนึ่งเรามีคนที่ทำให้ชื่นใจไม่ได้ทำให้อึดอัดขนาดที่เหมือนถูกขังคุกแบบนี้ เพราะฉะนั้นหนูมีสิทธิ์เลือกค่ะพี่พูดจริงๆนะคะก่อนที่ไปถึงขั้นแบบโอ๊ยพี่จะให้หนูเลิกกันเปล่าหนูเลือกได้แค่ลองดูสิว่าเขาจะสามารถทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กลายเป็นแฟนและมีความสุข ไปด้วยกับรูปแบบอื่นของความสัมพันธ์กับการมีเพื่อนการใช้ชีวิตของหนูหรือเปล่าคนเราโสดมันมีความสุขนะคะหนูถ้าเกิดจะมีคู่ต้องมีความสุขมากกว่าโสดแต่ตอนนี้พี่มีความรู้สึกว่าหนูมีคู่แต่หนูรู้สึกเลยว่าทำไมความสุขมันไม่เหมือนตอนหนูโสดอะไปกับเพื่อนก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในรูปแบบอื่นก็ได้และดูเหมือนเขาไม่พยายามจะเข้าใจอะไรสักอย่าง
และถ้าเขารักหนูจริงเขาต้องยินดีทุกครั้งที่หนูมีความสุข
ค่ะ ใช่ค่ะนี่คือเรื่องปกติอะ
อันนี้คือเรื่องปกติของคนที่รักกันค่ะแต่ถ้าเกิดเวลาที่หนูมีความสุขแล้วเขาดูแบบว่าไม่มีความสุขเลยฉันจะต้องแบบทำให้เธอไม่มีความสุขกับฉันด้วย
ค่ะ
อันนี้อันตรายมากจริงๆหลิงกับการใช้ชีวิตกับเขาต่อไปในเวลาข้างหน้า
ใช่ ค่ะน้องไอติมค่ะหนูคบกับแฟนคนนี้มา9 เดือนอายุห่างกัน3 ปีเขาชอบประชดประชันแซะเรื่องบนเตียง แซะหนูแซะนั่นนี่บ้างชอบทำให้หนูรู้สึกผิดถึงเขาผิดหนูก็ต้องขอโทษเขาไม่เคยแคร์หนูเลยมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะเขาลง story รูปตัวเองหนูก็ reply ไปว่าแฟนเขาหล่อจังคือหนูก็ชมเขาตามปกติเขาดันตอบมาว่า เลิกชมเราได้ป่ะ
อะไรเนี่ย <chuckles>
ทำไมอ่ะ ชมจนหมดความมั่นใจแล้วเนี่ย
ฮะ <chuckles>
ก็ชมว่าหล่อไงหนูก็ต้องขอโทษเขาค่ะ หนูเป็นห่วงเขาเพราะตอนนั้นเราทะเลาะกันหนูถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเขาตอบว่า ก็บอกว่าไม่ไงจะถามอะไรนักหนา เจ็บมากค่ะแต่ทำอะไรไม่ได้หนูทำอะไรหนูก็ผิดเป็นห่วงเขาก็ผิดมีวันหนึ่งหนูเสียใจและคือโมโหเขาด้วยนะคะเพราะเขาหายไป9 ชั่วโมงไม่ตอบไม่อธิบายอะไรว่าไปไหนมาหนูเลยปิดการแจ้งเตือนเขาไป3 ชั่วโมง เดี๋ยวนี้วันนี้เราสามารถใช้โซเชียลเป็นตัววัดหลายสิ่งหลายอย่างเนอะเพราะไม่อยากทะเลาะแต่พอกลับมาเปิดอ่านแชทเขาทั้งว่าหนูประชดหนูสารพัดค่ะหนูเลยโทรกลับไปกะจะขอโทษเขาตัดสายแล้วก็ประชดหนูว่าทำไมไม่หายไปนานๆเลยล่ะ ล่าสุดที่เจอกันเขาก็ยังพูดประชดหนูอยู่จนหนูร้องไห้และเขาก็บอกเลิกหนูเขาให้เหตุผลว่าเขาไม่ชอบคนร้องไห้เห็นมาเยอะละรำคาญ หนูไม่บอกเขาแล้วค่ะว่าหนูรำคาญเขาตั้งนานแล้วแต่เขาเป็นคนที่ทำให้หนูเสียใจอยู่ตลอดเลยอีกวันเขาก็จะมาง้อค่ะหนูก็ยอมกลับไปเพราะรักหลังจากนั้นเนี่ยหนูไม่กล้าร้องไห้ให้เขาเห็นอีกเลยค่ะกลัวเขาจะทิ้งอีก หนูจะแก้นิสัยเขายังไงดีคะโอ้ย
โอ้ย
โอยคระโอยเลยค่ะ
<laughs> คนละโอยสองโอย
หนูต้องไปเปิดโรงเรียนอบรมเขาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะเนี่ยพี่พูดจริงๆนะอันนี้พี่ไม่ได้ประชดนะเพราะเห็นหนูประชดมาเยอะแล้ว น้องการที่คนสองคนอยู่ด้วยกันแล้วทำให้หนูรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาหรือแม้แต่ดูเหมือนเขาจะโยนความผิดนั้นให้หนูอยู่ตลอดเวลา หนูไหวเหรอ ดูเหมือนเขาไม่พยายามจะทำให้หนูมีความสุขในการอยู่ข้างๆเขาด้วยซ้ำไปอ่ะ การจะไปแก้นิสัยเขาวันนี้เราต้องมาตั้งปักธงกันก่อนค่ะว่าเรามักจะเปลี่ยนใครยากเย็นจังเลยคือถ้าเขาอยากเปลี่ยนเขาต้องรู้สึกอยากเปลี่ยนด้วยตัวเองเพียงเพราะว่าเขารู้ว่านิสัยของเขากำลังทำให้คนที่เขารักเสียใจ แต่การที่หนูจะลุกขึ้นมาแล้วถามว่าพี่คะหนูควรจะต้องไปเปลี่ยนนิสัยเขายังไงดีคะ หนูอย่าลืมนะตอนที่หนูจะไปพยายามเปลี่ยนนิสัยเขาอะเขาเคยบอกเลิกหนูด้วยนะ แปลว่าถ้าเกิดจะเอาความรักของเราพยายามทำให้เขารู้สึกดีขึ้นข้อนั้นปัดตกค่ะเพราะเขาดันเป็นคนบอกเลิกหรือบอกไล่หนูก่อน เลิกไปเลยอย่างนั้นเลิกไปเลยต่อให้เขาจะมาตามง้อก็ตามทีถ้าเกิดบังเอิญว่าง้อแล้วหนูกลับไปเขาจะเริ่มรู้สึกว่านี่แหละค่ะของตายคุณภาพเมื่อไหร่ก็ตามไม่ถูกใจบอกเลิกไปเลยเพราะเดี๋ยวเวลาที่เขากลับมาง้อน้องก็พร้อมจะกลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ดี เรากำลังไปสร้างโจทย์นี้เพื่อทำให้เขาเคยชินว่าเราไปไหนจากเขาไม่ได้หรอกคือพี่รู้นะว่าเรารักเขาแต่เวลาที่เราเห็นแก่เขาแล้วเขายิ่งเห็นแก่ตัวยิ่งเห็นแก่ความรู้สึกของตัวเองจนกระทั่งกลายเป็นคนเอาแต่ใจหนูจะเห็นความเอาแต่ใจของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ
แต่ก่อนอื่นไอติมต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการแก้นิสัย หรือว่าการเปลี่ยนคนมันเป็นเรื่องยากมากอะพี่อ้อย คือถ้าคนเราสามารถแก้นิสัยหรือเปลี่ยนกันได้ง่ายๆเราจะไม่มีโจร
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ฉันจะเปลี่ยนโจรให้เป็นคนดี
เรา จะแก้โจรให้เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
มันยากมากจริงๆยกเว้นค่ะไว้อย่างเดียวคือ
ค่ะ
เขาคนนั้นเป็นคนที่รักใครสักคนหนึ่งมากพอ
อืมค่ะ
ถามว่าเราเคยเจอไหมเราเคยเจอ
ค่ะ
คนบางคนที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขตัวเองได้เพียงเพราะว่าเขารักคนคนหนึ่งมากพอแล้วอยากจะทำดีเพื่อให้คนคนนั้นมีความสุข
อืม
แต่พี่ไม่ได้เห็นสิ่งนี้ในกรณีของไอติมกับแฟน
ค่ะ
พี่ไม่ได้รู้สึกเลยว่าแฟนไอติมรักไอติมมากพอที่เขาจะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้เขาทำให้หนูไม่มีความสุข และเขากำลังต้องพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทำให้คนที่เขารักมีความสุขพี่มองไม่เห็นสิ่งนี้จากแฟนของหนู
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหนูคิดว่าหนูจะไปแก้นิสัยเขา
ค่ะ
ในขณะที่เขา ไม่ได้รักหนูมากพอพี่ว่ายังไงไอติมก็ทำไม่ได้
ค่ะ
เนาะลองคิดดูก่อนค่ะคนคนหนึ่งเนาะ คนแต่ละคนเกิดและเติบโตมาต่างกัน
ค่ะ
การอบรมเลี้ยงดูเอ่ย background ชีวิตอะไรต่างๆหล่อหลอมให้คนแต่ละคนมาเป็นคนแบบนี้แบบนั้น
อืม
แล้วเราไปเจอเขามากี่วัน
ค่ะ
เรารักกันมากี่ปีเราจะไปเปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นชีวิตเขาทั้งหมดเพื่อให้เขาเป็นคนอีกแบบหนึ่งที่เราชอบ
ค่ะ
มันยากมากจริงๆมันแทบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลย
ใช่ และไม่รู้นะด้วยความที่หนูอาจจะอยู่ในวัยนี้นะคะน้องบอกว่าเขาบอกเขาไม่ชอบคนร้องไห้รำคาญ เป็นพี่ถ้าเกิดหนูโตขึ้นมาหนูจะค้นพบว่าคนเราเป็นแฟนกัน สุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้องกันเมื่อไหร่ก็ตามที่แฟนไม่ไหวแล้วเลือกมาร้องไห้กับเราเราจะอยากเข้าไปโอบกอดเขามากที่สุดเพราะรู้ว่าเขากำลังอ่อนแอแต่คนนี้คือยังไงคะไม่อยากเห็นน้ำตารำคาญ เหรอแปลว่าหนึ่งหนูต้องมีแต่เวอร์ชันมีความสุขเท่านั้นเวลาที่จะได้อยู่กับแฟนคนเราร่วมสุขร่วมทุกข์ค่ะตอนสุขอยู่กับแฟนตอนทุกข์ไปร้องไห้ที่อื่นนะเพราะฉันรำคาญคนแบบนี้คือคนที่คู่ควรจะเป็นความรักหรือเป็นคนรักของน้องหรือเปล่า
สำหรับพี่พี่ว่าเขาเพี้ยนด้วย จริงๆเราไปชมว่าหล่ออ่ะเลิกชมได้ปะ
<laughs> ค่ะคุณพี่ จริงๆ
ฉันหมดความอันนี้พี่ว่าเพี้ยนค่ะชมจนหมดความมั่นใจแล้วว่ะ
ค่ะ
คือไอติมมองเขาในสายตาของคนที่รักเขาเนอะ
ค่ะ
ไอติมจะไม่รู้สึกอะไรแต่พี่รู้สึกว่าเขาเพี้ยนพี่รู้สึกว่าเขาประหลาดพี่รู้สึกเขาแปลกซึ่งแปลกมีแปลกดีกับแปลกไม่ดีแต่มันมีแปลกไม่ดีค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะพูดเหมือนกับที่พูดกับน้องคนตะกี้ว่าอันตรายมากเลยไอติมกับการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่กับคนแบบนี้ไปตลอดชีวิต
อืม
แล้วยังไงล่ะคะเขาไม่ชอบแบบนี้ไอติมก็จะไม่ทำเขาไม่ชอบแบบนี้วันหนึ่งหนูจะกลายเป็นใครก็ไม่รู้
ค่ะ
แล้วหนูก็โดนเขาแบบว่าทำแบบนี้มากๆเข้าหนูจะรู้สึกตัวเองว่าวันหนึ่งหนูจะถูกเขากล่อมประสาท
อืม
ถูกเขาทำให้รู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วนี่คงเป็นความผิดของหนูเองหนูคงผิดค่ะหนู
ค่ะค่ะ
ไอติมหนูจะยิ่งไม่มีความสุขในชีวิตไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
คนเรามีความรักต้องมีความสุขลูก
ค่ะย้อนกลับไปหนู เขาเป็นแฟนหนูมา9 เดือนคุณพ่อคุณแม่หนูรักหนูมากกว่าผู้ชายคนนี้ตั้งเยอะอะเขาเคยบอกไหมว่าลูกอย่าทำอย่างนั้นลูกอย่ามาร้องไห้นะฉันเห็นน้ำตาแล้วฉันรำคาญ ไหมพี่ถามหน่อยและผู้ชายคนนี้เป็นใครมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรกับหนูแบบนี้ หลังๆพี่เห็นคำหนึ่งที่นักจิตแพทย์เขาจะพูดบ่อยๆคือคำว่า gaslighting คือการถูกบอกว่าเธอผิดเธอผิดจนคนคนนั้นกลายเป็นคนที่บอกว่าจริงด้วยฉันผิดจริงๆด้วยพี่ไม่อยากให้หนูเป็นคนนั้น หนูจะกลายเป็นผู้ป่วยแล้วนะคะผู้ป่วยที่แฟนพูดเสมอว่าเธอเป็นคนผิดวันนี้มั่นใจในตัวเองหน่อยรักตัวเองหน่อยเราไม่ได้อยู่เพื่อให้เขาเลือกอย่างเดียวเราก็มีสิทธิ์เลือกคนที่จะทำให้เรามีความสุขมากกว่าความทุกข์เช่นเดียวกันนะ
ค่ะ ต่อไปค่ะน้องเต๋าค่ะ
ค่ะ
น้องเต๋าบอกว่าแฟนชอบประชดผมในความผิดที่ผมเคยทำ
อืม
อ๋อผมคบกับเธอมา9 เดือนแล้วทะเลาะกันแทบทุกวันตายแล้วจะอยู่กันยังไงเนี่ย
ค่ะ
คือผมเคยทำให้เธอเสียใจซึ่งผมก็ยอมรับผิดขอโทษคุยปรับความเข้าใจกับเธอแล้วแต่พอเวลาผ่านไปแฟนผมก็จะทำทุกอย่าง
อืม
ที่ผมเคยทำให้เธอเสียใจ ซึ่งผมไม่เข้าใจเลยครับว่า
อ๋อ ค่ะ
ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นเช่นการผิดนัดมาสายการขึ้นเสียงใส่พูดคำหยาบแชทคุยกับคนอื่นคือทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ที่ผมเคยทำแล้วเธอไม่ชอบเธอกลับทำคืนผมมาหมดเลย
อืม
ผมเข้าใจว่าเธอเสียใจแต่มันจำเป็นด้วยเหรอครับที่ต้องประชดประชันกันด้วยเรื่องที่ผมเคยผิดไป ผมอยากรู้ว่าเธอรักผมจริงไหมทำไมถึงอยากเห็นผมเสียใจมากขนาดนั้นผมเสียใจทุกครั้งที่เธอประชดผมผมสำนึกผิดแล้วผมรักเธอมากผมไม่อยากให้เราต้องเลิกกันอยากให้เราอยู่ด้วยความรักไม่ใช่ประชดกันแบบนี้
ค่ะ
ผมควรทำยังไงดี
อันนึงก่อนนะคะเต๋าพี่เข้าใจความรู้สึกของน้องแต่พี่ก็อยากให้น้องได้พิจารณาตัวเองถ้าบังเอิญว่าเต๋าบอกว่าสิ่งที่เธอทำประชดผมอะคือสิ่งที่ผมเคยทำทั้งหมด น้องก็เห็นเหมือนกันนะว่ามันก็ไม่ง่ายนะที่คนคนนั้นจะอยู่กับหนูในเวอร์ชั่นของหนูที่ต้องยอมรับน้องมาโดยตลอดต่อให้วันนี้เต๋าบอกว่าก็ผมเปลี่ยนไปแล้วไง
โอ้โห
อันนี้เป็นการเอาแต่ใจประเภทหนึ่งนะคะพี่ไม่เห็นด้วยหรอกกับการที่อีกฝ่ายหนึ่งประชดหนูแต่แค่ไม่อยากให้รู้สึกว่าการที่เขาประชดผมเนี่ยเขาผิดนะพี่ก็แค่อยากให้เราทบทวนด้วยเหมือนกันว่าสิ่งหนึ่งบางทีบางคู่ไม่เป็นหรอกค่ะคือคนหนึ่งทำแบบนี้หนามยอกหนามบ่งแต่ บางคู่เป็นเธอทำแบบนี้กับฉันได้ฉันก็ทำแบบนี้กับเธอได้เช่นกันแต่ถ้าเกิดบังเอิญเราดันได้แฟนแนวเนี้ยเราก็เลยต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าโอเค เห็นไหมล่ะว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ดีหลังจากนี้อย่าทำแบบนั้นอีกคราวนี้ คุยกับเธอ เธอเรารู้สึกหมดแล้วตอนเป็นคนกระทำไม่รู้สึก ตอนเจ็บลึกสุดคือตอนที่ถูกกระทำบ้างและตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะไม่ทำแบบนั้นแต่ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าความรักของเราและความสัมพันธ์ของเรามาเริ่ม toxic ต่อกันและกันฉันเข้าใจและยอมรับผิดหมดว่าที่ผ่านมาฉันเป็นคนแบบนั้นแต่ตอนนี้ฉันไม่แล้วและฉันอยากให้เธอไปเป็นแฟนที่น่ารักคนเดิมของฉันเช่นกัน เวลาที่เธอประชดฉันเธอก็เจ็บฉันก็เจ็บ และเวลาตอนนี้การประชดไม่ได้ช่วยอะไรเลยอดีต แย่ๆของเรามันผ่านละเรากำลังจะสร้างปัจจุบันดีๆเพื่อจะทำให้เรามีวันดีๆซึ่งกันและกันต่อไปไม่ใช่หรือ แต่ไม่ใช่ว่าฉันเคยทำแบบนั้นเธอก็เลยมาทำกับฉันแบบนี้แสดงว่าระยะเวลาที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงวันนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขกับปัจจุบันได้เลยเพราะเราเอาอดีตมาจ้วงแทงเราทั้งสองคนอยู่ตลอดเวลา เราต้องคุยกันค่ะ
พี่อยากกลัวคำว่าทะเลาะกันแทบทุกวัน
ค่ะ
มันดูเหมือนกับว่าแบบ มันกลายเป็นว่าทำไมเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับความ toxic แบบนี้เนาะถ้าสมมติคนคู่หนึ่งที่คิดจะแบบเดินร่วมกันไป ก็ต้องหาวิธีในการเดินร่วมกันไปดีๆอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าจะไปด้วยกันนะแต่ฉันก็จะแบบ หวดเธอตลอดเวลาทำร้ายกันตลอดเวลาทะเลาะกันตลอดเวลาถ้าอย่างนี้พี่ว่าก็ต้องแยกย้ายอะถ้าไปอยู่ด้วยกันแล้วมัน toxic ขนาดนี้ เป้าหมายคืออะไรอะคะจุดหมายคือของแฟนคืออะไรความตั้งใจเขาคืออะไร ความตั้งใจคือ อ๋อเธอทำฉันมาฉันต้องทำเธอกลับไป แล้วไงแล้วจุดจบของความสัมพันธ์นี้มันจะอยู่ที่ตรงไหน เนาะก็เลยต้องคุยกันดีๆอย่างที่พี่อ้อยว่าแหละค่ะคุยกันแบบไม่ได้มีอารมณ์อย่างที่บอกเข้าใจหมดแล้วในสิ่งไม่ดีที่ฉันเคยทำ
ค่ะ
และตอนนี้เราเอาอดีตย้อนกลับมาแก้ไม่ได้ แต่เรากำลังจะแก้ปัจจุบันของเราให้มันดีขึ้นเพื่อทำให้อนาคตเรายังได้อยู่ร่วมกันอย่างดีเพราะฉะนั้นอย่าทำเลยเพราะว่าทำไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องคุยกันเนาะแต่ถ้าคุยกันแล้วก็ยังไม่ได้ผลอีกก็ยังทะเลาะกันทุกวันอีกก็คงเหมือนอย่างที่เราพูดกันบ่อยๆอะค่ะเต๋าว่า ปัญหาความรักเป็นปัญหาที่เราแก้ฝ่ายเดียวไม่ได้
ค่ะ
เราแก้แล้วนะด้วยการที่เราไม่ทำอีก เราแก้แล้วนะด้วยการตั้งใจจะเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่า แต่เหมือนอีกฝ่ายไม่ให้ความร่วมมือ แล้วเราก็บอกว่า ผมอยากให้มันทุกอย่างมันดีครับเราอยากคนเดียวก็ไม่ได้อะ
อืม
ปัญหาความรักต้องแก้สองฝ่ายต้องอาศัยความรักที่มากพอที่จะจับมือกันแล้วแก้แล้วไปด้วยกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่อยากมีความรักที่ดีอยากจะเดินต่อไปข้างหน้าแต่อีกคนถ้าไม่ให้ความร่วมมือเราก็ไปคนเดียวไม่ได้
ค่ะ
หรือเราก็จะพยายามไปแก้เขา ก็ยากอีก
ค่ะหรือแม้แต่นะเราต้องคุยกันไปยาวๆด้วยว่าตอนนี้ต่างคนต่างมองความสัมพันธ์ของเราแบบไหนยังไม่ต้องมานั่งแบบมานั่งจี้จุดกันเหมือนเดิมว่าก็เธอแต่ก่อนเธอทำแบบนั้น ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเรายังอยากเดินหน้าด้วยกันมาอีกไหมหรือเราอยากจะให้ทั้งสองฝ่ายให้กันและกันขนาดไหนเธอปรับตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันจะปรับตรงนี้ให้แล้วกันนะอยู่กับปัจจุบันบ้างอะค่ะเคยเห็นบางคู่ไหมอ๋อเธอนอกใจได้ฉันนอกใจเป็นก็เลยเป็นความรักที่มีแต่การนอกใจไปนอกใจมาแล้วก็จ้วงกันตลอดเวลาว่าก็ที่ฉันนอกใจเธอเพราะแต่ก่อนนี่ไงเธอจำได้ไหมเธอก็นอกใจฉันเหมือนกัน น้องคะเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรค่ะ <laughs> วันนี้เพราะว่าถ้าจองเวรกันต่อไปมันจะไม่สิ้นสุด
มันจะยังไงนะมันจะจบตรงไหน
ตรงไหนอะเพราะถ้าเกิดว่าเขาทำกับหนูแล้วหนูรู้สึกแบบโกรธอะได้ครั้งต่อไปฉันทำต่อ
มา ฉัน
เพราะนั้นเลิกกันง่ายกว่า
ถึงได้บอกไงว่าเราจะอยู่กันไปทำไม
ถูกต้องค่ะถ้าเรารักกันจงสะสมวันเวลาดีๆของกันและกันอย่าอยู่กันต่อไปและทำร้ายซึ่งกันและกันอันนั้นจะไม่ต่างจากเจ้ากรรมนายเวรนะในที่สุดนะคะน้องคณิงค่ะ หนูท้องกับคนคุยๆที่คุยกันมา3ปีแต่ไม่ได้คบเป็นแฟนแต่เรามีกติกาอยู่ว่าถ้าใครมีแฟนให้บอกกันเพื่อจะได้ยุติความสัมพันธ์ของเราลง น้องคะตั้งแต่หนูท้องเนี่ยกติกาข้อนั้นเนี่ยเป็นกติกาที่เบาไปเลยนะจริงๆ แต่หนูดันพลาดท้องและเขาก็เฉลยว่าตอนนี้เขามีแฟนแล้วที่ไม่ได้บอกเพราะไม่รู้จะไปต่อกับแฟนดีไหม แล้วที่มานอนกับหนูเพราะทะเลาะกับแฟนแค่อยากประชดแฟนหนูอึ้งไปหมดเลยค่ะตั้งแต่รู้ว่าตัวเองท้องและมาอึ้งว่าอ้าวเขามีแฟนอยู่แล้วเหรอเนี่ยอึ้งต่อมาคือมีอะไรกับหนูประชดแฟนกรรมมาตกอยู่ที่หนูละทีนี้หนูก็ไม่คิดจะเอาออกหรอกนะคะต่อให้หนูไม่พร้อมหนูก็จะเก็บลูกของหนูไว้เพราะเด็กเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่สิ่งที่หนูโกรธที่สุดคือโกรธตัวเองทำไมถึงพลาดและเสียใจที่ต้องมาเผชิญกับปัญหาทุกอย่างเพียงลำพังตอนนี้หนูท้องได้4 เดือนแล้วเครียดสับสนเบื่อเหงาทั้งเรื่องเงินงานครอบครัวอนาคตจนตอนนี้หาทางออกไม่เจอเลยค่ะอยากมาขอกำลังใจและแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ
ค่ะก่อนอื่นคณิงต้องยอมรับความจริงก่อนนะคะว่าที่ผ่านมาหนูใช้ชีวิตแบบสุ่มเสี่ยงอะ
ค่ะ
เนาะ
เสี่ยงมาก
คุยกันมาตั้ง3 ปีแต่ไม่ได้คบเป็นแฟนพี่ก็อยากรู้ถ้ามีโอกาสถามได้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าอ้าวแล้วทำไมไม่คบกันล่ะคะ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะกล้าใช้ชีวิตอยู่กับเขาเหมือนแฟนแต่ไม่ได้เป็นแฟนด้วยนะ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือ หนูไม่ได้ป้องกันอะไรเลย
อืม
หนูเห็นหรือยังว่าหนูใช้ชีวิตแบบสุ่มเสี่ยงมากๆเลย
ค่ะ
มันมาถึงวันนี้ไม่ว่าหนูจะโกรธตัวเองขนาดไหน ไม่ว่าหนูจะเสียใจขนาดไหน ตอนนี้สิ่งที่หนูต้องยอมรับความจริงคือหนูต้องยอมรับในสิ่งที่หนูใช้ชีวิตแบบสุ่มเสี่ยงมาแล้ววันนี้
เป็นผลละอืมค่ะ
มันมาถึงวันที่มันเกิดผลแล้ว และที่หนูบอกว่ากรรมมาตกอยู่กับหนู ก็ใช่นะคะแต่พี่อะคิดว่ากรรมมาตกอยู่กับลูกของหนูเด็กในท้องหนูมากกว่า
ค่ะ
หนู
อืม
สร้างกรรมให้กับเขาโดยที่เขาไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ
คือหนูบอกว่ากรรมมาอยู่กับหนูเนี่ยหนูเป็นคนทำกรรมแล้วหนูก็รับกรรมอันนั้นพี่เข้าใจได้แต่ลูกหนูอะเขาไม่ได้สร้างอะไรเลยนะเขาไม่รู้อะไรด้วยเลยนะแต่เขาแต่หากที่ต้องมาเป็นอีกคนนึงต้องรับกรรม
อืม ใช่ใช่ ค่ะ
คณิงเข้าใจหรือยังคะว่าการใช้ชีวิตแบบสุ่มเสี่ยงของหนูมันก่อให้เกิดผลอะไรบ้างโอเคค่ะเราย้อนกลับไปแก้อดีตไม่ได้
อืม
แต่วันนี้สิ่งที่หนูควรจะต้องทำพี่เข้าใจหมดเลยจะเครียดจะสับสนจะเบื่อจะเหงาอะไรก็ตามแต่นั้น แต่สิ่งที่หนูต้องเข้าใจคือความรับผิดชอบ ที่หนูจะต้องมีกับเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในท้องหนู
อืม
เนอะเขาไม่ได้ผิดอะไร
ค่ะกรรมคือการกระทำด้วย
หนูคิดถูกแล้วใช่เขาไม่ได้ทำอะไร
ใช่ ค่ะ
เนอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะการที่ต้องดูแลตัวเองให้มันดี ใดๆก็ตามที่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแม่ความรู้สึกความเครียดอะไรมันส่งผลลงไปที่เด็กหมดเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นหน้าที่และความรับผิดชอบของหนูตอนนี้คือการเป็นแม่
อืม
ที่หนูปฏิเสธไม่ได้
ค่ะ
นี่จะบอกว่าเป็นกรรมก็ได้แต่หนูก็ต้องยอมรับแต่ทำ รับกรรมแล้วก็ต้องรับให้มันดีด้วยอะค่ะ
ค่ะค่ะ
เนาะเพราะว่ากรรมที่หนูสร้างขึ้นมามันคือชีวิตคนหนึ่งคน
อืม
วันนี้หนูก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเพื่อสุขภาพของลูกที่อยู่ในท้อง และปัญหาใดๆก็ตามที่ต้องเผชิญหน้าตอนนี้ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ทีละเรื่อง
ค่ะ
พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าคณิงมีใครที่จะเป็นช่วยหนูได้บ้างคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเพื่อนครอบครัวหรือใครก็ตามแต่
อืม
ที่จะมาช่วย support ได้เพราะว่า พอเวลาที่หนูท้องแก่ขึ้นเรื่อยๆหนูจะเริ่มดูแลตัวเองไม่ได้ขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะตอนนี้ต้องเข้าใจไปเลยอะว่าหนู กับลูก จะต้องอยู่และ ทำยังไงที่จะใช้ชีวิตให้มันเดินไปข้างหน้าได้โดยที่พี่รู้สึกว่าเราคาดหวังอะไรกับ คนที่เขามาทำให้หนูท้องไม่ได้เลยเพราะวันนี้เขาก็ชัดเจนแล้วมีแฟน
ค่ะ อืม อืม
อ๋อมานอนกับเธอเหรอประชดแฟน
ค่ะ
เห็นหรือยังคะนิงว่าเขาให้ค่ากับหนูแค่ไหน
อืม
เขาให้ค่ากับหนูแค่คนมานอนเพื่อประชดแฟนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอย่าได้คิดหวังว่าเขาจะมารับผิดชอบอะไรมากไปกว่านี้เลย
ค่ะและอันนี้เผื่อเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนที่ฟังกันอยู่นะคะความเปรี้ยวของความสัมพันธ์หนูก็แค่รักสนุกไม่ผูกพันน่ะพี่ก็แค่คุยหนูคุย3ปีอะหนูไม่เคยได้เลื่อนเลยนะหนูก็เป็นคนคุยเสมอและหลังๆเริ่มเป็นของเล่นจากของเล่นเป็นของแถมละหนูเห็นไหมคะที่สุดแล้วความไม่ผูกพันกันมันก็คือแบบนี้แหละค่ะคือไม่ต้องรับผิดชอบอะไรกันที่สำคัญคือหนูก็ดันไม่เรียนรู้การปกป้องตัวเองด้วย เขาสามารถทำอะไรกับหนูก็ได้เพราะว่าพูดตรงๆนะคะจะว่าเขาผิดซะทีเดียวก็ไม่ใช่นะเพราะอะไรคะหนูดันยอมรับเงื่อนไขซึ่งเป็นเงื่อนไข เบียดเบียนตัวเองจะตายใครมีแฟนให้บอกกันนะอ๋อไม่บอกหนูมั่นใจได้ยังไงคะว่าคนคนนั้นจะเคารพกติกาเหมือนที่หนูเป็น และวันนี้เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วจงใช้เป็นบทเรียนว่าในทุกความสัมพันธ์ต้องมีความรับผิดชอบค่ะถ้าน้อง ไม่อยากให้ความรับผิดชอบตรงนั้นเกิดขึ้นเช่นหนูอาจจะสนุกสนุกก็ได้หนูต้องปกป้องตัวเองให้เป็น จะได้ไม่ต้องเรียกร้องความรับผิดชอบในภายหลังเพราะว่าหนึ่งชีวิตที่เกิดขึ้นหนูรับผิดชอบตลอดชีวิตเขานะ เอาจริงๆนะคะเผื่อจะยังบอกไปยังหลายๆคนค่ะเพราะพี่อ้อยเข้าใจนะว่าวันนี้ความสัมพันธ์ของหลายๆคนเป็นแบบนี้จริงๆก็ไม่อยากจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะพี่ถ้าอย่างนั้นต้องปกป้องตัวเองค่ะไม่อย่างนั้นหนูจะมีลูกเป็นตัวเป็นตนโดยที่ไม่มีคนที่เป็นพ่อ
ค่ะแต่ถ้าบอกว่าอยากขอแนวทางในการใช้ชีวิตคะนิ้งเอาจริงๆนะชีวิตไม่ได้ยากถ้าหนูใช้ชีวิตแบบคนปกติ <laughs> ใช้ชีวิตให้มันปกติอะค่ะ
ค่ะ
คือบางทีเนาะชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตแบบธรรมดาเรียบง่าย ใช้ชีวิตแบบปกติที่ก็เดินไปข้างหน้าถึงเวลาเรียนก็เรียนถึงเวลาทำงานก็ทำงานถึงเวลามีแฟนก็มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะใช้ชีวิตแบบคนปกติธรรมดาไปไม่ต้อง ผาดโผนโจนทะยานไม่ต้องแบบว่าเปรี้ยว แบบแซบหรือ <laughs> ไม่ต้องแบบหาความตื่นเต้นใดๆในชีวิตได้เนี่ย
<laughs> ตลอด ค่ะ
นั่นแหละค่ะคือแนวทางในการใช้ชีวิตที่ถูกต้องชีวิตที่เป็นธรรมชาติชีวิตที่เป็นธรรมดานะคะนั่นคือชีวิตที่ดีที่สุดแล้วแต่วันนี้คะนิ้งใช้ชีวิตแบบโลดโผนโจนทะยาน
ค่ะ
roller coaster ไปแล้วเป็นยังไงคะผลมันก็จะเป็นแบบนี้งั้นวันนี้ ให้กำลังใจน้องแล้วกันในการที่จะแก้ไขทุกอย่างที่มันผิดพลาดไปและใช้ชีวิตกลับมาในแนวทางที่มันถูกต้องให้ได้ วันนี้เป็นเราเป็นคุณแม่ เป็นลูกเป็นอะไรก็ได้ก็เป็นทุกอย่างให้มันดีที่สุดแบบที่ควรจะเป็นแค่นั้นเองจริงๆอะค่ะ
ค่ะนะคะนะหวังว่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆชีวิตที่ฟังกันอยู่ด้วยนะคะและนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์นั่นคือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์มีเจ้าของเรื่องมานั่งคุยกันด้วยนะคะและชื่อตอนคำว่าขี้ประชดไม่ต้องประชดอะไรใครค่ะเพราะบางครั้งหลายๆครั้งที่เราประชดไม่มีใครได้ผลดีจากการประชดนั้นของเราเลยมีอะไรคุยกันและมีอะไรก็ฟังกันแบบตรงๆนะคะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามอยากฟังอีกหนึ่งพอดแคสต์นะคะพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวเข้าไป search ใน Apple Podcast และในแอป Podcast ที่มี search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะมีคำถามฝากไว้ในแฟนเพจค่ะและแน่นอนเรามารอฟังกันได้ในพอดแคสต์ด้วยวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode ที่แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ